สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้ก็นำเสนอสารคดีสั้นๆนะครับ ลูกโซ่อาหารสัตว์นะครับ ก็เป็นไปตามธรรมชาติของสิ่งแวดล้อมแล้วก็ ลูกโซ่อาหารสัตว์ที่ เราไม่อาจจะไป ปกป้องกับ สัตว์ทั้งหลายที่อยู่ของเขานะครับ นี่ก็เป็น ธรรมชาติที่สร้างเข้ามานะครับความจริงแล้วไม่อยากจะให้เกิดขึ้นนะครับ แต่ก็ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือ น้องนกได้เพราะว่า น้องแมวที่จับนกได้ก็ หึงหวงมากนะครับหวงอาหารนะครับ นี่ก็ถึงแม้ว่า นกจะบินสูง เทียมฟ้านะครับ แต่ก็ ไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงกับ น้องแมวที่คอย จ้องจับอยู่นะครับ นี่ก็นำมาฝากท่านผู้ชมนะครับ เป็นลูกโซ่อาหารนะครับ ที่เราก็ไม่สามารถช่วยเหลือ น้องนกให้ พ้นจาก ปากแมวได้นะครับเพราะว่าเขาไปนำ ไป นำเอามาจาก ในสวนนะครับซึ่งเขาไปนั่ง อคอยนะครับจ้องจับอยู่ ตั้งนานนะครับก็ไม่สามารถที่จะ รับรู้พวกนี้ได้นะครับ ก็นำมาฝากท่านผู้ชมนะครับ ก็ชมด้วยวิจารณญาณนะครับไม่ได้ ทรมานสัตว์ อะไรเพราะมันเป็นธรรมชาติที่ สร้างเข้ามานะครับ แมวหนูนกนะครับก็เป็น สิ่งที่ ธรรมชาติให้ ความเป็นอยู่ของเขานะครับนกก็ไปกิน อะไรที่มันเล็กๆนะครับ ส่วน แมวก็จะไป เสาะหาหนูนะครับหนูนกอะไรทั้งหลายที่ เป็นของที่ ล่อหูล่อตาเขานะครับเขาก็สามารถที่จะจับได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอให้ท่านชมด้วยวิจารณญาณนะครับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆกันต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอให้ท่านโชคดีครับสวัสดีครับ